สวัสดีครับ ผมมาแนะนำโครงการของสำนักพิมพ์ของเรานะครับ Neat Book Neat Book ความหมายก็คือปราณีตนะครับ <laughs> เราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอผลงาน แนวคิดวิชาคิด วิธีคิดอัตชีวประวัติชีวประวัติของเอ่อบุคคลผู้มีความรู้ความสามารถนะครับ เราแปลง ตำราที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ให้กลายเป็นหนังสือที่อ่านง่าย นำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกันในหลายๆสื่อนะครับ เช่น Pocket Book E-book หนังสือเสียงและอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มชนในหลายๆกลุ่มนะครับ ทั้งที่ผู้ที่จะพิการทางสายตาก็สามารถที่จะฟังจากหนังสือเสียงได้นะครับ ท่านผู้ที่อยู่ไกลก็ดาวน์โหลด E-book ได้ ผู้ที่สามารถที่จะสั่งซื้อ Pocket Book ก็สามารถที่จะสั่งซื้อ Pocket Book ได้ในทางออนไลน์ในทางร้านหนังสือชื่อดังต่างๆนะครับ ในขณะนี้เนี่ยนะครับในโครงการของเราเนี่ยก็มีหนังสืออยู่หลายเล่มนะครับที่ทำอยู่ในหลากหลายสาขากันไปนะครับ ที่หลักๆเลยก็ก็เป็นชีวประวัติ เช่นเป็นเหมือนดั่งฝัน เก้ากลยุทธ์คูณสอง แล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับ ก็อยากให้เข้ามาติดตามทางเพจ มาอ่านมาศึกษาไฮไลท์ เพื่อที่จะทำให้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันยังมีเรื่องอีกมากมาย เช่นประวัติของเอ่อท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรันพัฒน์อิ่มประเสริฐนะครับ ท่านก็มีประวัติที่น่าสนใจมากนะครับ จากจากคนธรรมดาธรรมดาที่มีแนวคิดการศึกษาตลอดชีวิตนะครับ ท่านมาเริ่มเรียนปริญญาเอกตอนอายุ สี่สิบ หลังอายุ สี่สิบ ปีทำธุรกิจต่างๆพลิกฟื้นอะไรต่างๆที่เคยสูญเสียไปกลับมาด้วยความตั้งมั่นด้วยความที่มีรูปแบบชัดเจน มีแผนธุรกิจที่ชัดเจนนะครับ มีความคิดที่เป็น process นะครับ หรือว่าเรื่องราวของดอกเตอร์หนุ่มนะครับ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ supply chain การจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนะครับ อาจารย์ดอกเตอร์ธนพัฒน์พัฒนประเทศนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพลังงานทางเลือก แล้วก็อื่นๆอีกหลายเรื่องนะครับ รอติดตามทางเพจของเรานะครับ Neat Book สวัสดีครับ